ไป ฟรีอยู่ฟรีอยู่สวยสวยไถสวย ได้เบิดได้เบิดได้เบิด โอ้สวยลีไถนะ เหลือไผวะ มันมาบินแล้วลูกพี่ มาอยากเจอได้นะเจอได้นะเจอได้นะ แตกสอง สวัสดีครับอยู่กับผม 14K นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นแวนครับสอนเล่นแหล่งนะครับ เดี๋ยวเพิ่งอัพ skill ด้วยครับ ต้องเมืองทีมไฟซะก่อน เอ้ยกูอัพหนึ่งแล้ววะ <laughs> เอ้ยมั่วแล้วตานี่ รั่วแล้ว เปิดคลิปกันรั่วแล้ว แต่เต็ปเดิมครับพยายามเคลียร์เล่นก่อนนะ อันยืนเล่น
โอ้หานี่เวทปลายากเลยแจ็คบ่มี
<laughs> ว้ายที่มันยิ่งเข้าคักแท้เดี๋ยวนี้ ตั้งค่ากับแบบนี้เลยครับ โลกมันเหี่ยไปใช่วะ
ปวนขึ้นปวนขึ้นปวนขึ้น
เดี๋ยวกูไปอะไรเดี๋ยวแจ้งนะ เออแจ้งนะ เดี๋ยวจะตายเออ
มันรู้แบบ มันรู้ตายกันแล้ว
ขอนะกูขอนะบับแดง ออกไปออกไปออกไปกูรับได้อยู่นะ
โห
ซอยเนี้ยซอยเนี้ย
แก่
ตายวะโอ้
An ally has been defeated.
เอาป้อมนะ กดดันมันอีกนะ มันสิได้เคลียร์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นผิดเลนแล้วไปเล่นฟอร์เรน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ตายวะ
Been defeated.
กูไปกูไป
โต๊ะโต๊ะ
โดนโดนโดนตัน ดาบสายฟ้ามากเลยครับบัดนี้ดาบขี้นะ เล่นล่างก่อนเล่นล่างก่อนเนาะบ่โดนดักคอบ่วะอย่ามึงโพอย่ามึงโพสู้นะเดี๋ยวรอซื้อก่อนพี่อยู่สิตายวะให้โซ่เนี่ยท้อจักช็อตเนี่ยท้อสวย
ไม่กันบ่วิ่งบ่ตายนะ
Has been defeated.
สวยอยู่สวยอยู่กันบ่ทันเนี่ยนะมีหน้า
อย่ารถมาเลยนะ
กันบ่ทันเนี่ยนะ
Your team has destroyed a tower. Legendary!
เอาบ่เอาบ่บ่ได้วะมันอยู่นี่ไถเลยไถเลยเอาเนี่ยเนี่ยตีมึงอะได้บ่บินเขี้ยววะ
กูบ่วิ่งเลยนะก่อนกูไปกัน
พ่อเล่นในลิ้นบัดนี้ดาบขี่ก่อนนะครับ มันยังบ่แรงนะท่านได้ดาบขี่
Ally has been defeated.
โดนดักส่วนเอาปอมด้วย
Your tower has been destroyed.
เฮาพลิกวิกฤตเป็นโอกาส เสียบนเราต้องเอาของ เร็วเกิน ปิดมันเนี่ย นึกว่าสิบ่ได้นะ
อยู่สองมันกัด
เล่นเลยได้บ่ กูไป กูไป ฟรีอยู่ ฟรีอยู่ สวย สวย ไถสวย ได้เบิด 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 โอ้ สวยอีหลีไถนะ ฟรีจัดเลยนะ เบิดปลาบวกเลย ได้ได้ ได้หรือเปล่า หรือเปล่า แบบใดนี่ โอ้ย เกือบออกบ่ทันวะ ป้อมก็บ่ได้เด้สู กูเล่นบนต่อนะ บ่ได้ซ้ำ โอ้ย ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ เลทสิไหวอยู่บ่เฮ้ย เราต้องฟ้าวจบเลยนี่ เล่นบนบ่ เอาได้ดูดเลือดแล้ววะ โอ้ย ไถคือโกรธไปมานี่วะ ดูเลือดก่อน ดูเลือดก่อน บน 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 เล่นต่อได้นะบนนี่ รับคุณแน่หน่อย
ไปรับใช้เนี่ย
เต็มชุบเลย
ขาสี่ร้อยนั่นไหนก็เกิดนะ เปิดเลยบ่ฟ้าวจบเด้ตอนตอนท่อนบ่เกิดนี่ท่อนเกิดแล้วยากเด้ยืนบ่ได้เลยเด้กูก็ได้นะได้ก็เกิดเลยนะเล่นได้นะวันนี้
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
เหลือไผวะ มันมาบินแล้วลูกพี่
Enemy has been defeated.
มาอยากเจอได้นะ เจอได้นะ เจอได้นะ แตกสอง
You have defeated an enemy.
อยากเจออยู่กับสุบอืม
Shut down. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อืมเห็นว่า เกือบหยังแล้วดีนะทอนบ่เกิดเนาะคันทอนเกิดสิเดือดกว่านี้อยู่เนาะโอ้ย เกือบ เอ็ม วี พี อันที่สองนะดาวที่สิบสามครับ ประมาณนี้นะครับเวียน ต้นเกมกดให้ได้ครับ พยายามเอาป้อมนะ ออกของกับแบบนี้เลยครับ เลทเกมน่ะหนึ่งหนึ่งห้วย ยืนใส่กันกับไฟเตอร์นี่โดนอยู่ดอกครับ ดาเมจยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ จ่ายดาเมจได้เรื่อยๆเนาะก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน